สวัสดีครับพบกับพวกเราวงกาซะลองแบนด์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ขอเชิญรับชมและรับฟังได้ณ บัดนี้
เช้ารับอรุณ แสงทองเริ่มจับขอบฟ้า แววเสียงหมู่มวลนกกาส่งเสียงมาริมป่าชายดง สองแควเมืองนี้ อยู่ดีมีความมั่นคง ทุกชีวิตอยู่ยังยืนยง ด้วยความมั่นคงรักษา มัคคี
พิษณุโลกบ้านเรา รวมแล้วมี9 อำเภอ วันนี้ขอนำเสนอ ทั้ง9 อำเภอของดีมากมาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมืองนี้ น้องพี่เชิญมากราบไหว้ ขอพรปกป้องคุ้มภัย พระพุทธชินราชสมเด็จพระนเรศวร
น้ำตกมากมี พี่น้องเชิญท่องเที่ยวกัน วังทองและชาตรการ นครไทยนั้นกราบพ่อคุณศรี อำเภอเนินมะปราง วิวทิวทัศน์บรรยากาศสวยดี เชิญชมถ้ำเถาหินล้านปี ทุเรียนลงพันดี ถิ่นบ้านรักไทย
ของฝากมากมี ของดีอำเภอบางกระทุ่ม กล้วยตากรสหอมหวานนุ่ม ที่บางกระทุ่มรสชาติเขาดี อำเภอบางเรือคำ อู่ข้าวน้ำชุ่มช่ำชีวี ทองทุ่งนาปูปลามากมี อยู่ดีกินดีเศรษฐกิจพอเพียง
วัดโบสถ์เราขวัญน้ำตาลตะโนดของดี
ไหว้พระธาตุวัดเสนาทพันปี ผ่านมาทางนี้ยินดีทุกท่าน ชมเขื่อนแควน้อย บำรุงแดนสวยงามเชิดชัน มังคลาศิลปะพื้นบ้าน วังมาสาพระเครื่อง ลือเรื่องเมืองพรหม
โอ้โห นี่หรือ พิษณุโลก
ได้พบการดาในตาสีโศก คนสวยเมืองพิษณุโลกเหมือนโชคเกื้อหนุน บุญพาเจ้างามดังหงส์สวดทรงสวยงามสง่า สองเราต่างจ้องมองตา คล้ายกับว่าส่งภาษา ใจ ได้พบน้องครานเมื่องานแข่งเรือ พี่มองตั้งนานไม่เบื่อ งามเหนือกว่านางไหนไหน พี่เดินไปทักน้องรักยังโปรยยิ้มให้ สวยแท้แม่สาวบ้านไกล อยากฝากใจมอบไว้ เป็นแฟน กราบหลวงพ่อพุทธชินราชลูกขอ ประกาศจะ กเอ็นดูห่วงแหน หากลูกลวงล่อหลวงพ่อหักคอลูกแทนหญิงอื่นมีตั้งหมื่นแสน ไม่แม้จะคิดสนใจ รักน้องกานดาในตาสีโศกรักสาวเมืองพิษณุโลกไม่รู้จะมีโชคไหม หากได้ร่วมเรียงขอเพียงชื่นเชยชิดไกล สงสารพี่หน่อยได้ไหม ฝากใจไว้ พิษณุโลก
จบไปเรียบร้อยนะครับนี่คือวงแรกนะครับกาซะลองแบนด์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับเดี๋ยวเชิญน้องๆมาเรียงหน้ากระดานตรงนี้สักนิดหนึ่งเรามาพูดคุยกันสักเล็กน้อยครับผม สำหรับวงของเรากาซะลองแบนด์ชื่อวงมาจากไหนครับ ใครเป็นตัวแทนตอบดี ใครนะ น้องพีท น้องพิมพ์
ค่ะ
ครับผมชื่อวงของเรามาจากไหนครับกาซะลองแบนด์
สำหรับคำว่ากาสะลองนะคะก็คือเป็นดอกไม้ประจำของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามของเราค่ะ
อ๋อครับผมแล้วสมาชิกในวงของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่คนครับเยอะมากๆวันนี้
ค่ะวันนี้ก็มาประมาณ40คนได้ค่ะ
40 คน
ใช่ค่ะ
อันนี้คือรวมทีมงานเบื้องหลังหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะ
ทั้งหมดเลย มีการซ้อม นานแค่ไหนครับ
ก็พอสมควรค่ะเป็นเดือนเหมือนกัน
เป็นเดือน
ค่ะ
การแสดงของเราวันนี้โชว์วันนี้เนี่ยมีชื่อว่าอะไรป่ะครับตั้งชื่อไว้หรือเปล่าเอ่ย
บทเพลงแรกนะคะจะเป็นบทเพลงที่มีชื่อเพลงว่า พิษณุโลก บ้านเรานะคะกับบทเพลงที่สองก็จะเป็นบทเพลงชื่อว่าคนสวย เมืองพิษณุโลกค่ะ
ถือว่าเป็นการเลือก2เพลงนี้มาเพื่อมาโชว์ความเป็นพิษณุโลกของเราในวันนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วสำหรับคอนเซปต์ที่เราเลือกมาวันนี้เนี่ยทำไมเราถึงอยากจะโชว์ในมุมนี้
เพราะว่าจะแนะนำจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ครับ
ว่ามีของดีอะไรบ้าง มีอำเภออะไรบ้าง แล้วก็
อือหือ
สาวเมืองพิษณุโลกสวยขนาดไหนค่ะ
และหนุ่มๆพิษณุโลกหล่อไหม
ก็ตามที่เห็นเมื่อกี้เลยค่ะ
เฮ้ยหล่อคมเข้ม ครับและอย่างเช่นอันนี้ที่เอามาร่วมการแสดงด้วยอันนี้คืออะไรเอ่ย อะไรนะ
กล้วยตากค่ะ
กล้วยตากอันนี้ก็คือหนึ่งในของดีของพิษณุโลกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับและที่เห็นตรงนี้อันนี้ก็เป็น ผ้าทอพิษณุโลก ทางด้านนี้อะไรเอ่ย เขาเรียกว่าอะไรครับ เป็นอะไรเอ่ย อ๋อของฝากของพิษณุโลกต้องเป็น เขาเรียกว่าอะไร อะไรฉลอม นะส่วนอันนี้ ใส่ปลาเห็นปั๊บเนี่ยรู้เลยอันนี้ก็เป็นเคียว ที่เรามาตกแต่งด้วย ครับผมอ่ะก่อนที่คณะกรรมการของเราจะคอมเมนต์เนี่ยมีอะไรอยากบอกคณะกรรมการของเราไหมครับ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทุกคนก็ทำเต็มที่มากๆแล้วค่ะ ก็ให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจ แล้วก็ขอให้ท่านคณะกรรมการเอ็นดูพวกหนูด้วยนะคะ
เอ้ยเสียงหวานเสียงหวาน สาวพิษณุโลกนะครับผมเอาล่ะตอนนี้ถึงคิวของคณะกรรมการของเราแล้วเดี๋ยวจะมาคอมเมนต์กันทีละคนเลยนะครับเรียนเชิญดร.วานิชโปตวนิชนะครับเป็นศิลปินศิลปาธรสาขาดนตรีนะครับหรือว่าอาจารย์โปนั่นเองครับเชิญอาจารย์โปครับ
ฮัลโหลครับ feedback สวัสดีครับน้องๆครับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับก่อนอื่นขอแสดง ความยินดีกับน้องๆโรงเรียน ไม่ใช่โรงเรียนสินะฮะมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะครับเป็นการแสดงที่ น่าสนใจมาก มีการผสมผสานระหว่างดนตรีไทยกับดนตรีสากล เป็นรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจ ดูแล้ว smooth ดูแล้วไม่มีอะไรขัดนะฮะต้อง ชื่นชมมากใน ทีมงานที่ทำแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นใครที่คิดหรือทั้งน้องที่ร่วมการแสดงทั้งหมดนะฮะทำให้การแสดงราบรื่นดูแล้วก็ มีความสุขไปด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับปรบมือให้เขาได้นะครับการแสดงที่ดีนี้ ขอชื่นชมในเรื่องของการเรียบเรียงดนตรีนะฮะในการจะทำแนว สอดประสานต่างๆแนวรับแนวล้อแนวอะไรพวกนี้นะฮะทำให้มันรู้สึกว่าดนตรีมีคุณค่าและก็เข้ากันได้ทั้งวัฒนธรรมไทยและสากล มุ่งหน้าไปซอฟต์พาวเวอร์น่าสนใจมากนะฮะอันนี้นะฮะ ขอบคุณมากเหมือนกันที่คิดอย่างนี้เห็นแล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรมันก็ดีใจอีกนะฮะเห็นแล้วก็ ถ้ายิ้มคนเดียวแล้วมันดูไม่เป็นคนบ้าผมก็จะยิ้มไปเรื่อยๆเมื่อกี้พอดีผมไม่กล้ายิ้มกลัวคนมาเห็นนะฮะ ดูแล้วก็ เห็นลูกหลานอย่างนี้ก็ดีใจนะอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องคอนเซปต์ในการนำเสนอที่ชัดเจนนะฮะ มีการ เขาเรียกอะไรอ่ะ เอาเพลงมาต่อกันอย่างที่แบบว่าเหมือนกับวางไว้อย่างดีนะฮะแล้วก็ ชัดเจนในคอนเซปต์ว่าเราจะเดินไปจุดไหน ทำให้เรารู้สึกได้ว่าตรงนี้คือ finale แล้วและทุกอย่างคือเป็นการจบที่ ได้ถึงจุดที่สูงสุดจริงๆขอชื่นชมน้องๆครับขอเชิญกรรมการท่านต่อไปครับ
ขอบคุณครับผม ครั้งหน้าเราจะทำอะไรให้คณะกรรมการประทับใจกว่านี้
ครั้งหน้าก็จะเตรียมโชว์ที่ดีกว่านี้แน่นอนค่ะ ให้สมกับที่ได้ผ่านเข้ารอบไปในระดับภาคของประเทศค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอให้น้องๆโชคดีนะครับ ขอบคุณมากๆครับ กาซะลองแบนด์นะครับเดี๋ยวให้น้องๆได้ไปพักกันก่อนครับผมขอบคุณครับ